กูบอกแล้วอย่าให้กูโมโห เออ กูบอกแล้วอย่าให้กูโมโห มาดิ คูณสิบสอง คูณสิบสอง คูณสิบสี่เย็ดแค่ เฮ้ย คูณสิบแปด ไอสัตว์คูณตังตังไม่จ่าย เออ
โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเถิน
อ่ะก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะมาต่อกับที่อาลีบาบากันเลยนะหลังจากที่เราขุดทองไปแล้ว ขุดเหมือง เออขุดทองเดี๋ยวเข้าใจผิดกันไปเลย ซื้อไปเลยไหม หนึ่งสี่ เอาไหม อ่ะเอาทีละรอบดีกว่านะ ลองทีละรอบกันไปนะฮะ เออ มา เออมาดิสวย เออสวยนั่นแหละนั่นแหละเพื่อน ก่อนจะเข้าฟรีเกมเอาสักหน่อย นะฮะบิ๊กวินมาจนได้ มาสามพันสามนะฮะคุณดูโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนะสำหรับอาลีบาบานะฮะ อ่ะลุยเอ้าเมื่อกี้กูได้คูณสามแล้วไม่ใช่เหรอ ยังต้องให้ลุ้นอีกเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยเหลือคูณสองไอ้สัส มา มา ลุย ไป เออคูณสี่ไปสวยอย่างนั้นละเพื่อนมาเออมา เออได้เลย มามาเฮ้ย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 มันหมดแล้วเฮ้ย เดี๋ยวอาลีบาบาไปซื้อเท่าไหร่นะสี่พันปะ เดี๋ยวนะอ๋อสี่พันแปด เท่ากับว่าก็ก็โอเคอยู่โอเคอยู่ไม่น่าเกลียดนะอาลีบา เฮียแต่มันตันแค่ร้อยเดียวอะ มา ปรึบ มาดิคูณสอง เอาสิ มา เอ็กต้าไม่ต้องเปิดเสมอไปนะเพราะเวลาตอนตอนเราซื้อ ตอนเราซื้อมันจะปิดเอ็กต้าให้นะ ไม่รู้เป็นอะไร ต่อให้เราเปิดไปแล้วก็ตามนะฮะ คูณสามสวยมาคูณสามตั้งแต่ต้นเออ มาดิ มา ว้าว สวยเพื่อนเอ๋ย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 สวย สวย โอ้โหห้าพันแล้วจะเอาเอาตั้งแต่ต้นเลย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  เฮ้ยเอาเรื่องมากำไรตั้งแต่หมายแรกเลยนะ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห มา เออคูณหกไปคูณหกไปมาดิ โอ้โห เอาเรื่อง มา เฉิบเฉิบเฉิบ ไป จัดไปจัดไป มาดิเพื่อนๆคูณเก้าคูณเก้ามาแล้วคูณสิบสองโอ้ยเฮียคูณจังตังไม่จ่ายสัตว์ <laughs> คูณจังตังไม่จ่ายนะเหี้ยเค โอ้โห จะได้เรื่องไหมเนี่ยพวกมึงเออ มาสามพันสี่นะครับผมนะ โอ้โหไอสัตว์กูว่าแล้วมันต้องโดน อ่ะ เก้าพันเก้า คุ้มไหมเนี่ย ซื้อสี่พัน ได้เก้าพันเก้า กำไรหนึ่งเท่าเหรอ อ่ะอีกสักไม้ไป เออ สักไม้ไปมาทำไมนี่ขาดทุนก็เลิกอ่ะ เขาได้กำไรมาแล้วนะ เอากำไรมาซื้อนะอันนี้เอากำไรจากอาลีบาบามาซื้อเลยนะ มา เจิบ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  มา โอมเพียมระกะกึยมระกะกึย โอมเพียมระกะกึยมระกะกึยคุย อย่าเคเอ้ยแม่งได้แค่คูณหนึ่ง งานหยาบแล้วไม่ละกู เชีย มาลุย เออมาคูณสอง โอ้โหเย็ดเค เออ มาเถอะ กูขอลองเออคูณสี่มา แม่งเออแล้วมันเงียบอย่างบ่อยด้วยคูณห้าสวยสวย สวย สวยกับบ้าแล้วกูได้พันกว่าบาทเอง เออ โอ้ โอ้ยมันเหนื่อยไม่ท้อ กูว่าแล้วไม้นี้กูต้องโดนกูว่าแล้วไม้นี้กูต้องโดน เฮ้ยกูเลยเหนื่อยใจกับมึงจริงอาลีบาบา เฮ้ย กูโมโหแล้วนะ มา อืม มา กูเล่นธรรมดาจะเปิดเอ็กซ์ต้าก็ได้วะ มาดิ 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 รู้จักปะเหือนโทเหือน เอ้ยเถื่อนโหดดิบไอ้เหี้ยเหือนเหือน <laughs> เหือนเหือนคนบ้านไหนวะเหือน <laughs> เออมาดิโอ้โหเชี่ยเออมาต่อดิเออเชี่ย scatter ตัวเดียวตัวเดียวตัวเหี้ยตัวเดียวตัวเดียววายวายวายโอ้ยมาดิอาลีบาบาเสร็จกู มา เชี่ย สองหมื่นหกแล้วด้วยมากูขอแก้แค้นมึงหน่อยละเออมาดิเย็ดแค่โคตรโมโหเลยมา เชี่ยโคตรสะใจอ่ะ เชี่ยละสองหมื่นหกโอ้ยเชี่ยแม่งไหลเข้า scatter จนได้นะ โอ้โห มา มาดิครับน้องๆเสร็จกูเสร็จกู มาลุย เออลูกพ่อลุยไป สวย อย่าไปยอมครับลูกพ่อ คูณไป นั่นแหละลูกพ่อสวยสวย สวย มาดิ มาดิ โฮ้ยเย็ดเค อาลีบาบาแตกโคตรดีเพื่อนๆเชี่ย กูบอกแล้วอย่าให้กูโมโห เออกูบอกแล้วอย่าให้กูโมโห มาดิคูณสิบสองคูณสิบสองคูณสิบสี่เย็ดแค่ เฮ้ยคูณสิบแปดไอสัตว์คูณตังตังไม่จ่ายเออ โอ้โหเย็ดแค่กูว่าแล้วคูณจังตังไม่จ่าย step เดิมเลยมึง โอ้ย สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทนะคุณดูมึง stop เลยมึง stop เลยกำไรกูมาแล้วหกหมื่นเห็นไหมเพื่อนๆโอ้ยสะใจว่ะ วู้ มา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวาด้วยแล้วกันยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ